สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้อยู่บนถนนประชาสงเคราะห์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารมากมายนะฮะฝั่งตรงข้ามก็มีร้านข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบบะหมี่หมูแดงจะอร่อยนะทุกคน ฝั่งนู้นเป็นถนนดินแดงนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากินร้านข้าวขาหมูพอสี่นะครับ ก็เป็นร้านหนึ่งที่ใหญ่นะทุกคน มีโซนติดแอร์ด้วยนะครับ เขาก็มีหลายไซส์นะ
เอาเป็น
จานเล็กก็แปดสิบ จานกลางก็
เอ่อ
ร้อยยี่สิบ จานใหญ่
เนื้อล้วนเนื้อล้วน
ร้อยแปดสิบ
เนื้อล้วนที่หนึ่ง
จัมโบ้
ใส่ไข่ไหมคะ
สามร้อยนะครับ
เอ่อแล้วก็เนื้อหนัง ไม่
อ่าลูกค้านั่งรอตัวนี้มีเสียงแล้วค่อยมารับนะคะ
เขาก็มีให้เลือกนะฮะ
จ่ายตอนรับอาหารค่ะ
เนื้อล้วน
จ่ายตอนรับอาหารจ้ะ
เนื้อหนังคากินะฮะ แล้วก็มีน้ำซุปด้วยนะครับ น้ำซุปซี่โครงนะครับ ก็มีเครื่องดื่มนะฮะตรงนี้ เขาก็จะให้ตัวนี้มานะฮะ เหมือนร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเลยนะฮะ เค เอฟ ซี McDonald's นะครับ เมื่อมันร้องเสียงดังแบบนี้นะฮะ ก็ให้เราไปเอาอาหารได้เลยพร้อมกับชำระเงินนะครับ ผมสั่งเป็นข้าวขาหมูเนื้อหนังนะฮะ ใส่ไข่ด้วยนะครับ แล้วก็มีซุปนะฮะ เป็น ซุปมะระนะครับ แล้วก็มีข้าวขาหมูเนื้อล้วนนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านข้าวขาหมูพอสี่ก็ สามารถมาทานได้นะครับ ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ